ใช่ใช่ต้องรอโดนยิงคนหนึ่งอ่ะอีกคนหนึ่ง
เฮ้ยอ๋อ ผมมีนี่ผมมีอะไรนะ มี EMP ผมยัดให้
โอ้
ยัด EMP ยัด EMP ให้เอา
ช่วยเหรอไม่ ช่วยเลยเลย
Frag grenade Frag grenade
นี่ไงระเบิดแล้วไงเห็นไหม
อ๋อช่วยอยู่ช่วยอยู่มันไม่เปิดอ่ะ
เอาไปเร็วโอเคเปิดแล้ว
เอ
พังโอเค
โอเคบึ้มสวย
อ
ประตูเปิดอ๋อโดนฟาร์มไปแล้วอ๋อที่นี่โดนฟาร์มไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยผมเจอคนปะวะ
ถึงว่าทำไมของมันดู drop แบบไม่ค่อยดีป่ะ
นี่นะอุ้ยใครยิงเอ่ยอุ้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 ยคนหรือบอท
โอ้ยชิบหายผมวิ่งข้างบอทโอ้โห
เหี้ย คน
วิ่งกันเพื่อนกันเลย
คน
โอ้เหรอ
คนใช่ชุดหมี
โอเค
หายละชิบหายละเอาหนึ่งผมขออนุญาตใส่เกราะนึง
อยู่ไหนวะ ตรงสี
ไม่เห็นเลยอ่ะ
โอเคโอเคผมเห็นแล้วตรงนี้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 
ให้ รีก่ออยู่
โอ้ยสองตัวสองตัวนะผมสองตัว
รีเกาะอยู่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 เอาหนึ่ง
ถามมาถามมาถามมา
รีบมากันรีบมากัน
เจ็บเจ็บก่อแตก
แม่งเลย
เจ็บมาก โดนเต็มเต็ม หรือเปล่าอันนี้
เฮ้ยโดนสแกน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 
ไม่ล้ม
ล้ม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 
ได้ปะ ตรงนี้หนึ่งตัวนี้หนึ่งตัว
ตายหนึ่งตายหนึ่งสามออกหนึ่ง
โอเคตายหนึ่ง
สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับช่อง ChakkyB ครับ อยู่กับเกม Exoborne กันอีกเช่นเคยครับ ตามที่สัญญาในคลิปที่แล้วเลยนะครับ ว่าในคลิปนี้เนี่ยคิดจะพาไปเล่นใน map ขั้นสูงหรือว่า map Agnes Ville นั่นเองครับ ก็คือ map ที่จำกัดมูลค่าเนี่ยอยู่ที่ขั้นต่ำ 25,000 นั่นเองนะครับ แต่ว่าคิดเนี่ยแต่งตัวมาเกินแล้วนะตั้ง 39,000 เลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าใน map Agnes Ville เนี่ยจะโหดกว่า map Menard ได้ขนาดไหนนะครับ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ChakkyB ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไป let's go
ไป กล่องม่วงคือก่อนจะออกค่อยไปเก็บ
อืม
โอเค
Rebirth เฮ้ย
โอ้ยระเบิดโอ้โหแม่ง
Rebirth calling your
เกาะ
อ่
location
เต็ม
าโอเค
เฮ้ยเราโดนล่า
อะโดลล่าเลยเหรอ
ฮะ
มันคือเมื่อกี้มันขึ้นว่า Rebirth อะไรอ่ะมัน Hearing location อะไรไม่รู้
เพิ่งจะมาเองนะ นี่ก็ไปไหน
อ๋อไม่ดิเราอาจจะเห็นเราน่าจะเห็นเราน่าจะเห็นเราน่าจะเห็นพวกตัวแดงๆที่ยังไม่ออก
อ่าฮะ
เฮ้ยอยากไปตรงนี้ว่ะ
ไม่เห็นนะ
อยากไปแดงๆตรงนี้ว่ะน่าจะเดือดปะ
ตรงไหน
ไอ้นั่นไงไอ้ของแดงอ่ะจุดแดงอ่ะจุดแดงในแบบนี้จะเดือดขนาดไหนวะ
บอท
นี่ปะนี่เหรอเนี่ยใกล้ทางออก
เฮ้ยล่วง
มาแล้วจ้า หลุดหายหลุดหาย เปิดกันนะ
หาอยู่หาอยู่
อุ้ยเจ็บเลย แทบเลย15
ไป
นี่คืออะไรเฮ้ยผมยังได้ยินเสียงอยู่เลยนะดังกลิ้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 งอยู่เลย
ใช่ได้ยินเหมือนกัน
น่าอยู่หลังบ้านผมไปดู
ของผมมีสามนะผมสบาย
นี่พี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงผม
โอ้ตรงนี้อีกอันหนึ่ง
นี่ไงแล้วผมเรียก AirDrop ก่อนเลยละกัน 4,000 ดูซิเราจะได้อะไรบ้าง
โอ้ตรงนู้นก็เยอะตรงนี้ก็เยอะ โอ้ปืนโคตรแรงปืนม่วงโคตรแรง
โอ้ย บอทใส่เกาะนี่ใส่เกาะเหรอโดนแล้วมึง
ผมมีชุบตัวเอง 3 อันตอนนี้ใคร
อะไรเนี่ยโอ้โอ้ โห
โอ้
ถืออันเดียวใครถืออันเดียวบ้าง
ลงได้ยาว
ผมถืออันเดียวผมถืออันเดียว
เอาผมรับให้อันหนึ่ง เอาไปถือคนละ2
1,900โอเค
ก็ตรงนู้นมีคนเรียกออกพี่
อ่าฮะ มาละ
ตรงไหนวะ
คุณครับ
ทำไมผมเห็นไฟขึ้นแต่ว่ามันไม่ขึ้นในแมปอะ
ที่เสียงบอดใต้ตีน
แดงแดงน่าจะมัน
วู้ของดีหรือเปล่าดูสิ
ว่าของดีนะเก็บเลย
โอ้ฟ้าฟ้าฟ้าแล้วก็ที่ชุบอีกสอง
เฮ้ยมีบอร์ดข้างใน โอเค
เหมือนกันเลยพี่คิดผมได้ที่ชุบมาอีกสอง
<laughs>
แม่งเอ้ย
เสียงอะไรวะ
มันคือที่ มันคือที่ซื้อที่ชุบนี่หว่า
โอ้ยปืน 100 นัด
โอ้ my god
สีฟ้า
ยาว
จริงเหรอ
นี่แล้วนะสีฟ้าอยู่ในนี้
ไหน เอา
ๆผมซุ่มดูอยู่ไม่มีคนนะตรงนี้เอาผมเปิดประตูเลยนะ
ขอ
ไปดิ อ่ะลุยลุยลุย
พี่ก้องไม่ใช้เหรอ
ไม่ใช้
ของแซ่บมันนั่นน่ะ
กูใช้ของม่วงดีกว่า
อ๋อมัน
เหมือนคลาสของคิดจะใช้ไม่ได้ปืนใหญ่ๆอะคลาสงูอะ โอ้ยมันไม่มีประตูเข้านี่
ใช่ใช่
<laughs>
เปิดดีครับอย่างนั้นก็เปิดดีครับ
อ๋อเออว่ะไม่มี
เปิดเลยพี่
ใช้ไม่ได้แม่งใหญ่เกิน
มันเป็น
อ่ามันสี่อัน
เฮ้ยหุ่นยนต์ของผม ตัวเบิ้มเลยแถมมีคนด้วยมั้งเนี่ย เฮ้ยพี่คนหรือเปล่าวะ
อุ้ย6 ช่องเหรอ
มันยิงกระบอดอยู่อะพี่ มันยิงกระบอดอยู่ตรงผมเลย
ก็คนแหละก็คนแหละ
เดี๋ยวตามไปโอเคมาละไปปะ มาไป
ลองไป เห็นละเดี๋ยวแล้วตรงนี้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 
แซบอยู่เมื่อกี้โทษที
ดาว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 
ตั้นมาร์กหน่อยตรงไหนอะ
ไม่รู้บอทหรือคนนะ
สแกนละ
นี่ครับ นี่ครับ
ใช่ใช่ใช่ อ๋ออันนี้ หุ่นยนต์ไอหุ่นยนต์สองขา
อันนั้นบอทยิงวะอันนั้นบอทนะ
โอ้โอ้ไม่โดนอะไรวะเนี่ย
อ๋อไอ้นี่นี่นี่ ไอ้ที่บอกให้ไปต่อยมันอ่ะเดี๋ยวผมลองไปต่อยมันดูดิ่
นี่แน ไประวังนะอติผมลงอติไว้นะ
มาแล้วผมมาแล้ว
โอเค
เอาเห็นละเห็นละ
ลงมาแล้ว ถามมาแล้ว
โอ้ยไม่ตายก็เลยไม่โต
ต่อยได้ปะ โอ้
อุ้ย อ้าวมันไม่ตายจริง <laughs> ต่อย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 นี่แน่
เออต่อย นี่แน่ ไม่เห็นเข้าเลยนี่เข้าเหรอ
นี่แน่ว้าวตายตายตายโอ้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 ยโดนหลอกโดนต้ม
ไม่เห็นเข้าเลย
โดนแอะแอะผมโดนแอะแอะ <laughs> เกือบตาย
เข้าปะเนี่ย
ไม่เข้าต่อยดังเป้งเลย
นี่เข้าปะเนี่ย
<laughs> คนดูวางงานหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เห็นเข้า
วางงานชัดเจนเมื่อกี้ตายแล้วผมเมื่อกี้ผมเพิ่งยิงมันเมื่อกี้
ตายปะ เออโหลดมันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว รีโหลด
โอ้โอ้
โอ้โหสโคปซูม
โอ้
ยิงเข้าไป
ดีคอยสู้มือดีจริง
ยมันยิงกด ใช่ใช่ต้องรอโดนยิงคนหนึ่งอ่ะอีกคนหนึ่งคนยิง
เฮ้ยอ๋อ ผมมีนี่ผมมีนี่ผมมีอะไรนะ มี EMP ยัดให้
โอ้
ยัด EMP ยัด EMP ให้เอา
ช่วยเหรอไม่ ช่วยเลยเลย
Frag grenade Frag grenade
นี่ไงระเบิดแล้วไงเห็นไหม
อ๋อช่วยอยู่ช่วยอยู่
Frag grenade โอ้ย
ยัดเข้าไปแล้ว
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
โอ้ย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 
ยัดเข้าไป
reload
พังยัง เฮ้ยมันโดนช็อตโดนช็อตโดนช็อต
ยัง ใกล้พังแล้วใกล้พังแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วปิดอยู่ปิดอยู่ปิดอยู่
เอาไปอีก
เปิดเปิดเร็วเร็วเปิดเร็วขอยิงหน่อยเปิดหน่อยเปิดหน่อยเร็ว
มันไม่เปิดอ่ะ
เปิดหน่อยเร็วโอเคเปิดแล้ว
พังโอเค
โอเคบึ้มสวย มีใครอยู่ไหมเนี่ยแถวเนี้ยเฮ้ยนี่คืออะไรแดงๆเขียนเล่นเปิดกินแล้วไม่ได้เศร้าอุ้ยของ
ไม่รู้
โอ้อันนี้เลเวล
9,000
4ในห้องล็อกห้องอันเนี้ย
toxic dart โอ้
ต้องใช้เกียร์นั้นสี่เลยเหรอ
ไม่มีอ่ะ
เลเวล 4เนี่ยในห้องเนี้ย
ผม clearance โอ้ผมสามผมขาดอีกแค่33เอง
หาดิพี่หาเลยหาเลย
มันเป็นเหมือนห้องอะห้องแบบ ห้อง safe แน่นอนเลยอะ
อ่ะนึกออกนึกออก
นี่สองช่อง
โอ้ไฟเบอร์คาร์บอน
ต้องหาต้องหาแล้วต้องหาแล้วอย่างเงี้ยต้องหาละ
เดี๋ยวค่อยกลับมาอุ้ยอะไรอะ สองช่อง
ทิ้งไม่หมดหยิบมาผิด
ดูสี่ใช่ไหม
เลเวล 4ครับ
โอเคเดี๋ยวผมออกไปหาข้างนอกก่อน
อันนี้6ช่อง 9,900 ต้านเอาไหม
อ่านะพี่โอ้โหเอาหกช่องเลยเหรอ่ะ
6ช่อง 9,900
เอ้า
<laughs> เยอะจัง
ทำไมผมเดิน โหของฟ้า
<laughs>
ในนี้เพียบเลยเนี่ยของฟ้าอย่างนั้นก็ฟ้าเยอะมาก
แล้วก็ฟ้าใช่
สแกนดาร์ต
อ๋อ อ๋อเปิดทางลัดป่ะ shortcut ป่ะ
ประตูเปิดอ๋อโดนฟาร์มไปแล้วอ๋อที่นี่โดนฟาร์มไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยผมเจอคนป่ะวะ
ถึงว่าทำไมของมันดู drop แบบไม่ค่อยดีป่ะเพราะโดนฟาร์มไปแล้ว
นี่นะ
ยังเหลืออีกครับ ไม่ตกใจอะไร
อ๋อแต่เนี่ยคือเลเวล4ใช่ไหมที่พี่คิดบอกอ๋อนี่ไง
อือหือ
เฮียนี่ต้องอันนี้ต้องหาว่ะ
ใครมีชุบตัวเอง เรียบร้อยตายหมด เฮ้ยผมเจอตี้หนึ่งว่ะ
อยู่ไหนพี่
ผมเก็บหมดว่ะ
อ๋อ
<laughs>
เฮ้ย เอาเรื่องสุด
โอ้ย
โอ้ย
Zap grenade ว่ะสีม่วงเลยอุ้ยของม่วงอุ้ย โอ้โหแซบสมชื่อจริงๆเลย Zap grenade อ่ะ
อ่ะ
ๆมันไม่รู้มันคืออะไรมันน่าจะ EMP ยังพี่น่าจะ
อุ้ย กระเป๋าม่วงขออนุญาตเลยขยายเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ยมีป่าม่วงด้วยเหรอ
<laughs>
โอเคโคตรเท่เพิ่งเคยเห็น
เฮ้ยอันนี้คนหมดเลยเนี่ยนี่
อยู่ไหนข้างบนเหรอ
ใช่ข้างบนครับนี่
อ๋อ
ใช่ตอนนี้เกาะม่วงพี่คิด
กระเป๋าม่วงแต่ไม่มีแผ่นใช้อะดิ
เอาวะ เก็บกลับบ้านเฉยๆไง
เอาเก็บกลับบ้านก่อนเฉยๆก็ได้
ไม่ต้องดูว่าเป็นเกาะอะไรไง
ขนกลับบ้านก่อนมันมีของม่วงอีกนะ เอามาไม่หมด
งั้นผมยึด
โอ้อยากได้อีกแค่33อ่ะผมจะได้เดี๋ยวได้วะ
นั่นดิหาที่ไหน
หาก่อน
หาไหม
ได้อะ
หาแถวเนี้ย
เออผมกำลังหาอยู่
ยัง ไงห้องนั้นก็ยังไม่ถูกเปิด
ใช่ไอแต่ไอเวลสี่ยังไม่เปิดไอเวลสี่ยังไม่เปิดอยากลองเปิดดูอยากรู้ว่าจะได้อะไร
เดี๋ยวช่วยกันหา มาดูหมู่บ้านนี้ให้
พี่ตรงนี้มีกล่องม่วงผมเดินมาเจอกล่องม่วงเฉย
โอ้ยครบแล้วเว้ยครบแล้วผมครบแล้วไปละ
ไปครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมติ๊กกล่องม่วงไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอา
อ๋อได้ได้ได้
เราต้องไปสีแดงนะโอเค
ได้ได้เดี๋ยวไปอันนู้นก่อนแล้วเรากล่องม่วงเสร็จเราก็ออกตรงนี้เลย
โอเค ใช่จัดไป
โอเค ผมไปเปิดนู้นก่อนไปดูว่าแบบจะอิ่มขนาดไหน
อุ้ย
ไหนดูซิว่าของจะอิ่มเป็นยังไง
อุ้ยใครยิงเอ่ยอุ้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 ยคนหรือบอท
โอ้ยชิบหายผมวิ่งข้างบอทโอ้โห
เหี้ย คน
วิ่งกันเพื่อนกันเลย
คน
คนเหรอ
คนใช่ชุดหมี
โอเค
หายละชิบหายละเอานึงผมขออนุญาตใส่กล่องนึง
อยู่ไหนวะ ตรงสี
ไม่เห็นเลยอ่ะ
โอเคโอเคผมเห็นแล้วตรงนี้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 
เห็น
โอเคผมเห็นแต่หลังคาเนี่ย
สแกน
ว่าชุดหมีตาย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ดาวดาว
ขึ้น
ชุดหมี
ปึ๊บ
มีตัวมีตัวมีตัว
ชุดหมีซ้ำออก
โอเค ลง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 
หมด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 
โอเคสวยเลย
โอเค
อ่าไหนพี่หม
ขอดูหน่อยซิมีของอะไรให้แซ่บบ้างี
โอ้ปืนฟ้าจ้ะ
โอ้โหฟ้า
สไตร
ฟ้า
ฟ้า
เกอร์
ฟ้าฟ้าฟ้า
ฟ้าลูกฟ้าฟ้าไปเดี๋ยวฟ้าโอ้
ว้าย
เฮ้ยอะไรตกใจ
บอท บอทมันลงมา
<laughs> บอทเกิด
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอยู่ยังตกใจหมดเลยแม่งเอ้ย
เออ
โอเค
ยังอีกยังไม่ตายอีก firework อีก7,000 จะเก็บดีไหมเนี่ยแม่งโคตรไม่คุ้มเลยวะ
ไม่มีอะไร ที่นี่ไม่มีอะไรเลย
เออไปก่อน
เกาะเขียวธรรมดาเลย ไปเปิดห้องกันเถอะ
ไปเราเข้าไปดูในห้องกันดีกว่าอยากรู้
อยากรู้เหมือนกันว่าในห้องมีอะไร เวล4เลยนะโอ้แต่มันเฮ้ยมีคนหน้าผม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 
โอ้โอ้ โอ้
โอเคโอเคเฮ้ยเหี้ยแล้วเกาะแตกแป๊บนึงนะผมรีเกาะอยู่
เอาเลยขออนุญาต
โอ้ยสองตัวสองตัวหน้าผมสองตัว
รีก่ออยู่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 เอา
ถอยมาถอยมาถอยมา
รีบเหมือนกันรีบเหมือนกัน
หนึ่ง
เจ็บเจ็บเกาะแตก
อ๋อผมเอาติลงผมเอาติลง
แป๊บนึงแป๊บนึงเอาเร็วเร็วเลย
ผมเอาติลงผมเอาติลงละไม่รู้โดนป่ะ
ผมสแกนผมเห็นละนี่ข้างหน้าผม
เจ็บเจ็บเจ็บมาก
ศูนย์หมดแม่งเลย
โดนเต็มเต็ม หรือเปล่าอันนี้
เฮ้ยโดนสแกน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 
ไม่ล้ม
ล้ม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 
ตายปะ ตรงนี้หนึ่งตัวนี้หนึ่งตัว
ตายหนึ่งตายหนึ่งสามออกหนึ่ง
โอเคตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
หน้าผมหน้าผมหน้าผม
กำลังไป
โอเคข้างบนข้างบนพี่บนบ้านบนบ้านบ้าน
วุ๊บ
ไม่เห็นละ
จะตายจะตายลงลงลงโอเคสวย
ล้มล้ม
เฮ้
เอ๊
กลับไปแซบตัวเดิมแป๊บนึง <laughs>
ตัวนี้สไนนะ อ๋อถึงว่ามันเลยสู้ไม่ได้อะ พี่ชายใช้สไนนี่เอง
<laughs> เวลาใกล้ก็เรียบร้อยเลย
ตรงนู้นน่าจะมีคนไกลๆ
มีเหรอ
แต่ไกลอยู่ไกลอยู่
ใช้จรวดผมเอาจรวดแทนแล้วกัน
โอ้ยกล่องม่วงพี่
เฮ้ย
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้แบบม่วงพี่ก้องเอาไงดีเก็บป่ะหรือเอาไว้ก่อน ถ้าเก็บมันจะโดนกันหมดนะ
นั่นดิ
ใน3 2 1ถึงแล้วเอาเรียกออกเรียกออก
แล้วออกไปตรงนั้นอยู่ไหนวะทางประตูอยู่ไหนวะ
นี่พี่ทางนี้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  ทางนี้ทางนี้อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างพี่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ไอ้มันมีประตูเข้าอยู่อะที่พี่ออกมาประตูอ๋อโอเค
นี่ไงนี่ไง
โอเค เอาไม่ได้มันได้แค่ออกเข้าไม่ได้
อ้าว แม่งเอ้ย
เจียละเจียละไปเลย
เราเข้าทางไหนวะตอนนั้นจำไม่ได้ละ
ต้องเข้าข้างล่างเข้าข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เอาข้างล่างฝั่งนู้นเออใช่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 
ไปละโอ้โห
โอ้ยลมหนุนนำ
นี่ห้องนี้ห้องนี้
ไหนเลเวล 4สิดูเวล4 โอ้ติด
ห้องนี้ห้องนี้
ขอดูด้วยขอดูด้วยขอดูด้วย
ห้องนี้
เปิดเข้าไป ป้าบ
อื
มีอะไรอ่ะ
อะไร
ไหนอาการ
ของฟ้า
ครับเนี่ย
เป็นไงไหนดูซิ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ต้องใช้กุญแจเลเวล3เป็น
อ้าว
แอร์สแกน
คนเปิดอีกทีหนึ่ง
โดนหลอกเหรอ่ะ
เฮ้อไม่ได้ดีขนาดนั้น
อ้าว
โดนหลอก
นี่มันนี่ก็กล่องโอ้กล่องอย่างเกลือ
<laughs>
ไม่เห็นมีอะไรเลย
โอเคกลับบ้านดีกว่าถ้างั้น
ป่ะ
เออกลับบ้านเถอะไป
โอ้โหของเขียวเลยอะไรนะ <laughs> อะไรครับ
เออ
เฮ้ยไปเอากล่องม่วงอ่านปะล่ะ
เนี่ย คุณหลอกดาว
กล่องไหนอะ
ไม่น่าทันละไปกลับบ้านเถอะ
นู่นเลยเหรอ เราโดนสแกนแล้วเราโดนสแกนแล้วออก
เราโดน kill switch ละ
โอ เคกลับบ้านดีกว่าไป
ใช่เราโดนนี้แล้วออกเลย อะไรเนี่ย
ออกตรงนี้
โอ้ผมติ๊กละ ไปออกจากที่นี่กันดีกว่า
โดนหลอกด้วยว่ะ
หาตั้งนานเคลียร์แลนด์ปะโถ
เออ
มาแม่
เฮ้ยมันออกทางไหนเอาไปรถได้นี้ เยี่ยมเลย
ไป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 
ไปขี่รถขึ้นเลยขึ้นพาราโดเลย มันจะบินไหม
โอ้ระเบิดโอ้
โอ้โห
ว้าว
ย
ฝ่าพาราโดได้โคตรแจ่ม
เฮ้ยมีคนนั่งหลังด้วยป่ะน่ะเห็นอยู่เห็นป่ะ
คน
อ๋อที่แคมป์มันคือที่แคมป์
เป็นโบลิ่งอุ้ย
โอ้ย
ต้นไม้โคตรแข็ง
มาแล้วโอ้โหเสียงโคตรดังกันตอนนี้ไม่ได้ยินอะไรเลย
ไม่ได้ยินอะไรเลยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กดแล้วกดแล้วกดแล้วโอเค
Dropship inbound, Reborn.
ตุ้มแป๊บตุ้มแป๊บ โอ้ยบอกคนเยอะในนี้ ช่วยเก็บบัตรหน่อย
เอาเลยเอาเลยเคลียร์มันเคลียร์มัน โอเคโอ้ยโอ้ยบอดหรือคนบอดหรือคนเอ่ยยิงแรงจุงเบย
บอดเยอะมากบอดเยอะมาก
บอดเยอะบอดเยอะบอดเยอะไอ้ร้านเบอร์เกอร์เนี่ย
ลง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 
บอดตายท่าเท่มาก โอ้โห SMG สายเลื้อยเป็นงูเลย
เออ ของอย่างเกลือสรุปเราไปเอามาเพื่ออะไรวะ
Extraction ETA 20 seconds.
<laughs> ของอย่างเกลือ
เพื่อเอากล่องม่วง
สรุปไอ้กล่องม่วงที่เรายิงตายดีกว่าเยอะเลย
Extraction landing.
น่าดิ
อืม
Stand clear.
โอ้โหออกเป็นล้านเลยนี้
แล้วเขาไปเอามาเร็วกว่าผมได้ยังไงวะ
เออ
หรือว่าไม่ผมกดเปิดไว้นะพี่แต่ผมไม่ได้กดเข้าไปเอานะ
โอ้ยมีกล่องม่วงเกิดได้ใกล้ด้วย
เอาไหมเอาไหมเอา ไหม
Reborn, this thing is a bullet magnet.
จะเอาปะ ล่ะแต่ 6
Let's go.
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากลับดีกว่าไม่น่าทันละ
นาทีไม่ทันหรอกไม่ทันหรอก6 นาทีไม่ทันหรอก
นี่เหรอของม่วงอันนี้เหรอ artifact ใช่ไหม
โอ้มีของม่วงไก่เกิดใกล้ๆด้วยนะ
เฮ้ย
เปลืองจัด ไปแล้วจ้า เอ้ยถ้าสมมติเราเอานี่ลงตรงนี้มันจะระเบิดใส่เราปะ เงี้ยวอ๋อโอเคไม่เป็นไร
อุ้ย ของเราใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ถ้าสมมติโดนเครื่องบินแล้วระเบิดตายหมดเลยหาอยู่
ไม่รู้แต่เครื่องบินดูทำลายไม่ได้อะดูจะแบบยิงยังไงก็ไม่ระเบิด
โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ตัวอย่างสำหรับการเล่นเกม Exoborne ของคิดทั้ง2 map ครับ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่แปลกใหม่สนุกใช้ได้เลยครับ ถ้าเกม Exoborne เปิดอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยได้เจอกันอย่างแน่นอนครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ChakkyB ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะครับ
รอบที่แล้ว
แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้คิดขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับจีจี้
45,000ดิ
ขายเลยขายเลย